I Love Thailand สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda เล่กลิ่นฮันนี่บัตเตอร์ ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ
คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาตีสนิทกับประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะใน I Love Thailand ในช่วงนี้เราจะมาทายชื่อบุคคลสำคัญในบ้านเมืองของเรา โดยกัปตันทีมแต่ละทีมเนี่ยจะเป็นผู้ออกมาใบ้ ใบ้ชื่อแรกให้ได้ จึงจะค่อยไปชื่อที่สอง ไม่มีการข้าม ต้องตอบให้ได้เท่านั้น
ครับผม
นะคะ
ครับ
โอเค
โอเค ทีมที่มีคะแนนมากกว่านะคะนำอยู่ แปดต่อห้า และต้องเล่นก่อนได้แต่
ใครได้เล่นก่อนนะครับ
ทีมคุณกัปตันโก๊ะตี๋อะค่ะ
โอ้ตายแล้ว
มีเวลาให้ สอง นาที จับเวลา
เมียหมอโอ๊กมีลูกแฝดดำ
โอปอโอปอ
เออโอ้ย
อ่ะ
ๆอ่าต่อยมวยไทยไฟดัง
บัว
บัวขาว
ๆอ่า
บัวขาว
เออเป็นดาราพรีเซนเตอร์เยอะ
โก๊ะตี๋
ไม่ใช่ของเก่า
ฮะไม่
ไม่ใช่
ใหม่ดาวิกาใหม่
ไม่ไม่ไม่ดาวิกา
อ่า
อ่า
ฟันเหยินเล่นตลกด้วยจ้า
นาคอม
นครนคร
เอออ่ามาเลยมาเลยมาเลยเลย
อ่ะเป้เป้อารักษ์
อ่ามีมีลูกแล้วเป็นนางแบบ The Face Thailand
อ่าลูกเกด
ลูกเกด
อ่
ลูกเกดอ๋อ
ลูกเกดเมทินี
า เออ เป็นผลไม้เออ
ฮะส้มส้ม
ชมพู่ชมพู่
เป็น
ชมพู่
ชมพู่อารยา
ชมพู่อารยาโอ้ย
อ่า อะไรวะ
อะไรวะเสกโลโซ
ป่านนี้จะเป็นอย่างไรใช่แต่โลโตใช่
เฮ้ย
อ่าเป็นตลกผู้หญิงดังมากอยู่ที่อยู่ที่ร้าน
ไม่รู้ นักขาคะอะไรวะ
ตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้
อ่า อ่า โอ้โห
อะไรอะ
ห้ามข้าม
นางเอกช่องสามเดี๋ยวนะ
ใครอะ
เอ
ห้ามข้าม
อ
แต้วแต้ว
เออทำไมรู้วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต้วอะไร
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
มีมีคอนเสิร์ตเยอะศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
เบิร์ดเบิร์ดธงชัย
เบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ด
เออเออเป็นดาราธรรมะเป็นผู้หญิงปั่นจักรยานด้วย
พี่กิ๊กวยุรินทร์
พี่กิ๊กพี่กิ๊กมายุริน
เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครวะ
เป็นเอ่อถ้า
หวานหวาน
อยู่ในอะไร
หวานหวาน
อะไรห้าอันดับเขาเรียกอะไร
ห้าอันดับ
top five
ชื่ออะไร
top
ท็อป
top
ท็อปดารินุช
เออ
โอ้ย
นักฟุตบอลนักฟุตบอลสักเออลูกครึ่งออสเตรเลียเมื่อก่อนอยู่สุพรรณ
ใคร
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ชะปุย
ค่ะค่ะถูกแล้ว
ชับปุยชับปุย
เออจับปุย
ถูกแล้วถูกแล้ว
พูดดังๆเลยพูดดังๆอ่า
พูดดังๆสิวะ ใครวะเนี่ยอ๋ออ๋อคู่จิ้นกับหมากปริญ
คิมเบอรี่
กิบลี่เอา
อ่า
เออเหมือนกันสามตัวเลยไพ่เขาเรียกอะไร
ตอง
ตอง
ตองอะไร
ตองพักละไม
ตองตองพักละไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตองเลยวะ
บินได้บินได้ผู้สาประตูผู้สาประตูบินได้
ตองตองเลยวะ
ตองโกโกตอง
ให้หมดเวลาแล้ว
ตอง
ตะวิท
หมดเวลาหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลา
หมดเวลาตั้งนานแล้ว หมดเวลาหมดเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
หมดเวลามาชั่วโมงแล้ว
หมดเวลา
ช่วยได้นะช่วยได้นะ
ตองอะไร
ตองกวิน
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 นัดให้พูดพร้อมกัน
ฟังไม่รู้
ไอ้นี่ตองไอ้นี่วินกูก็ไปวินกับตองแล้ว
ช่วยด้วยนะฝั่งนี้
ยังไม่หมดเลยเหลือ
เหลือแค่หกคนเองอ่ะ
เหลือนิดหน่อยเหลือหกคน
ได้สิบสี่
เก่งมาก สุดยอดฮะอาจารย์
เพราะอะไร
เมื่อกี้เขาได้เยอะมากนะครับต้องขอบอกว่าเขาใบ้ได้เยอะมากแล้วมาแบบที่เรียกได้ว่ายังไม่ทันได้พูดอะไรก็เสกโลโซเต้วอะไรเนี่ย
มาได้ยังไงเนี่ย
พี่พี่มันมีท่าโถ่เอ้ยใครก็เบาใบไปเถอะ
แล้วแต้วอ่ะแล้วแต้วทำไมตอบได้อ่ะ
แต้วคือนางเอกคือ โชคดีที่ลูกทีมหนูฉลาดเพราะว่าเขารู้ว่านางเอกที่ชื่อยากๆแต้วจะใบ้ไง
จริง
ก็จริงไง
แหม
เก่งเก่ง
เอาทางนี้ดีกว่า
มา
พร้อมนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาสองนาทีเริ่ม
อ่านข่าวตอนเช้าเรื่องเล่าเช้านี้
สรยุทธ์
เออโอ้โห action มากเลยตอนนี้ไปยุ
จาพนม
ไปฮอลลีวูดแล้ว
เฮ้ย
ถูกต้องโอ้โหเพื่อนสนิทของผมเลยอยากมีซิกแพค
หอยวิลลี่พี่หอย
เออถูกต้องน้องสาวผม
พี่แหม่มแคทริยา
ถูกต้องไปโอ้โหคนนี้เออเออ
อะไรนะ
เร็ว
อะไรนะ
ไม่ใช่คนแก่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
นุ่มนุ่ม
นุ่มอะไร
หนุ่มคงกระพัน
หนุ่มอะไรนะคะ
หนุ่มสอนราม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับโอ้โอ้พี่คนนี้อยู่ในเอ่อพวกเอ่อขยับเหงือกเป็นผู้หญิงคนเดียว
พี่แหม่มสุริวา
เออถูกต้องเลยโอ้โหคนนี้เอ่อเป็นโอ้โห
อะไรอ่ะ
ใครเนี่ย
โอ้โหทำไมแล้ว
เขาเป็นคนเอ่อช่วยดูแลนักฟุตบอลนะฮะเอ่อเป็นเอ่อเป็นคนที่เอ่อเวลาชื่อเขาเหมือนกับแบบว่ามันออกลูกออกมาแล้วมันว่ายว่าย
ลูกออส
ออส
ออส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 อะไรออสอะไร
ออสอะไร
เขาเขาดูแลนักฟุตบอลเขาเรียกเขาเรียกอะไร
โค้ชออสโค้ชออส
โค้ชออสได้ป่ะโอเคโอ้โหคนนี้ชื่อเหมือนกับนางเอกช่องสามเลยนะแต่ว่ามันมันก่อนที่จะเย็นอ่ะ
มีคำว่าก่อน
ก่อน
โอ้ก่อนไม่ได้ผ่านไปไม่ได้แล้วโอ้คนนี้พี่คนนี้นี่ทำเอ่อทำกับพี่ดูรายการร้องเพลง
กิ๊กดู
กิ๊กดูกิ๊กดูพี่กิ๊กพี่กิ๊ก
ซูโม่กิ๊กถูกต้องครับผมโอ้คนนี้นะฮะเอ่อเมื่อก่อนนี่เล่นเป็นเอ่อเอ่อบุญรอดเอ่อในบุญรอดในบุญรอดจะมีคนที่
พี่เข็มรุจิลาพี่นุ่นศิลพันธ์พี่อุ้มลัคนา
ไม่ใช่
พี่ตุ๊กจจิลา
ใครวะไม่ใช่เล่นเป็นบุญรอดเล่นเป็นตัวร้ายอ่ะเล่นเป็นตัวร้ายที่แบบร้ายมากๆเลยอ่ะสมัยก่อนอ่ะชื่อเหมือนเหมือนซูโม่ตะกี้เลย
กิ๊กสุวัจนี
โอ้โห คนนี้เป็นหนึ่งในพวกเอ่อเป็นพวกเอ่อเอ่อไอ้พวกนั้นมันคืออะไรวะ
อะไรล่ะ
หม่ำเท่งโหน่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่คณะตลกเอ่อขยับเหงือกแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนสัตว์ปีนี้เลย
ลิง
พี่ลิงเป็นอะไร
โอเคคนนี้อ่านข่าวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอยู่ช่องช่องสามด้วยเหมือนกันแต่ช่วงช่วงช่วงท้ายๆหน่อย
น้องไม้
ใส่แว่นใส่แว่นเอ่อ
มิจ้ามิมิจ้ามิจ้า
ไม่ใช่ใช่
หมดเวลา
กิตติสิงหาปัต
กิตติ
สิงหาปัต
หมดเวลาหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
แม่
โอ้
คนสแตนตอบได้คุณอะไรคะ
กิตติ
กิติสิงหาปัตย์ครับ
กิติสิงหาปัตย์นะคะแต่ไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงาน หาหาคนไกลๆตัวหน่อยไหม เออที่ทำงานอยู่กับผมเตน่าหอยน้องสาวผมอ่ะเออแหม่มกริยาไม่ทอด ไม่เอาลูกชายเขามาด้วยล่ะ
คุณดู
คุณ
มันมันก็มีคำยากสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะแล้วก็ผมก็ใช้ฝีมือจริงๆไม่ได้ใช้ดวงที่แบบ แล้วทีเดียวได้เลยอย่างนี้ผมก็ลำบากคุณโก้ผมก็ลำบากเพราะผมต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าหนูเข้าใจพี่วิลลี่เพราะว่าเวลาชื่อมันขึ้นมาในสมองมันจะเป็นภาษาอังกฤษไงเมื่อกี้พอเปิดชื่อมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห พอเปิดโอ้โห เราเรานึกว่าต้องยิ่งใหญ่มากเลยพี่วิลลี่เลย
เมื่อกี้ทำไปไม่ได้ว่าจะน้อยนะคะคุณโก๊ะตี๋ทำสิบสี่คำใช่ไหมคะคุณวิลลี่ทำได้สิบคำเลยนะคะรวมของเดิมเป็นสิบห้าคะแนนนะคะตามอยู่เจ็ดคะแนน
โอเค ขอบคุณครับเราจะต้องเอาให้ได้
ทุกคนเก่งมากค่ะ
ช่วงนี้นะช่วงนี้
อันนี้เพลงเลยเหรอ
เดี๋ยวเพลงเลยเตรียมกดนะคะเอาเลยนะเพลงนะ
พูดเป็นความหวังของเรา
ไปฟังกันรู้แล้ว
ตุ้ยตุ้ยตุ๊ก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  ตุ้ยดูตุ๊กตุ๊กนี่ข้างบนอ่ะตุ๊กตุ๊กอ่ะ
แล้วลอกเขาแล้วตัวเองพลาดเองนะ
กดกดปุ๊บตอบไม่ได้
ไปฟังกันนะคะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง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  เอา
เดี๋ยวก่อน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 
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังแล้วสามชาดังๆแล้วป่ะ ตอนตา
ไม่รู้เลยอ่ะ
วันนี้ก็ที่งานแต่งกัน
ตอบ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 ขอให้ตอบครับขอให้ตอบว่าชื่อเพลงชื่อว่าอะไร
ไม่มันจะฮาตรงที่ร้องกันทั้งสแตนแล้วไม่รู้ชื่อเพลง มันจะฮาตรงนี้
ทำหน้าแบบงงนะ
ชื่อเพลง
อะไรจะเกิด
ชื่อเพลงนะคะ
ครับผม
ว่าเพลง
อะไรจะเกิดก็ให้เกิด
อะไรจะเกิดก็ให้เกิด มันมีคำเกินมาคำหนึ่งก็คือคำว่าก็ที่จริงแล้วชื่อเพลงว่าอะไรจะเกิด
ให้มันเกิ
ดนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นน่ะเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแต่แปลกใจที่มันไม่ใช่ เรา
ร่วมสนุกกับรายการ I Love Thailand เพียงเขียนอธิบายว่าท่านรักประเทศไทยเพราะอะไร ส่งมาที่ เฟสบุ๊ค I Love ที เอช Game Show เราจะประกาศผลทุกวันจันทร์หลังออกอากาศของรางวัลเป็นเสื้อ I Love Thailand จำนวน สิบ รางวัลนะคะ
ใจ เราคู่กัน